สวัสดีครับ วันนี้ต้นปาล์มก็จะพาไปดูเครื่องบินกันเลย ตามมาดูกันเลย ว้าว ใหญ่มากเลย ว้าวว้าว ดูมีคนปั่นจักรยานด้วยนะครับ เท่มากเลย นี่ เนี่ยครับ เรามารอดูเครื่องบินนะครับ
โอ้นั่นไงเครื่องบินค่ะ
แล้วเครื่องบินก็ไม่แท้ครับ นั่งรอสักแป๊บ มันจะมีภาคเช้าภาคบ่าย แล้วทหารก็บอกให้ไปอยู่ไกลๆนะครับ เพราะว่า ฝุ่นมันจะฟุ้งไปหมดเลย ลมมันจะแรงมากๆเลยนะครับ ลมแรงจนตัวปาล์มเกือบปลิวอะครับ นี่ครับ ว้าวว้าวโอ้ จรวด นี่ครับ เขาจะมีจรวดด้วย ว้าว โอ้เท่มากเลยนะครับ โอ้โห หมุนด้วยโคตรเท่เลยครับ ว้าวว้าว เขาจะวินหัวไหมนะ ว้าว เท่มากเลย นี่ครับ ไปแล้ว ว้าวว้าวหมุนด้วย ว้าวเท่มากเลยนะครับ นี่กลับมาแล้วเขากำลังจะกลับแล้วนะครับบ๊ายบาย ไปแล้ว ว้าว แล้วเฮลิคอปเตอร์ก็จะขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้ ลมแรงขึ้นเรื่อยๆเลย นี่นะครับ ว้าวว้าวนี่ครับกำลังหมุนแล้วกำลังหมุนแล้ว ต้นปาล์มเนี่ยล่ะ ตื่นเต้นมากเลยนะครับ โอ้ยเกิดมากำลังหันเครื่องบินบินใกล้ๆนี่แหละครับ ลมมึงมึงนะตัวกำลังจะปิว บายบาย จะไปแล้วนะครับ นี่เขากำลังจะไปแล้ว โอ้ลมแรงมากเลยนะครับ โอ้ ว้าวว้าว ขี้ฝุ่นเข้าตาผมหมดแล้วนะ นะครับ ตรงนี้เขาขึ้นไปแล้วโอ้ลมแรงมากเลยนะครับ โอ้เสียงโคตรดังเลย นี่เขาหันหลังมาตุ้ย ว้าวลมแรงมากเลยนะครับ ลมพัดปามฟุบหน้าหงายเลย ว้าวว้าว ไปแล้ว แล้วก็จะมีเครื่องใหม่เข้ามาแล้วเขาก็จะจุด ควันกันก่อนนะครับ นี่ นี่นะครับ ว้าว นี่คันเก่าไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีคันใหม่มานะครับ นี่ครับคันใหม่กำลังมาแล้ว นี่ นี่คันใหม่มาแล้วครับ ว้าวลมแรงมากๆเลยเขาจอดด้วยนะครับให้ทหารข้างในลงนะครับ นี่ ว้าวลมแรงจะพัดปาล์มตัวปลิวเลย โอ้โหลมแรงมากเลย ว้าว อันนี้เครื่องสีขาวนะครับ นิ่งไว้ นี่ครับเครื่องบินมาแล้วโอ้ ลมแรงแรง โอ้โหมาแล้วกำลังจะมาจอดแล้วนะครับ แล้วเขาจะโรยตัวมาให้ดู โอ้โห ลมแรงจนฝุ่นข้างๆกระจายหมดเลย นะครับ โอ้โหไม่มีฝุ่นเลยผมมองไม่เห็นฝุ่นเลยนี่ ว้าว นี่ครับเขาโหนซิปไลน์ขึ้นไปแล้วโอ้เท่มากเลยโอ้โห โอ้ยอยากขึ้นไปเด้อ เด้ นี่ โคตรข้างในมีวุธอีกหลายวุธเลยนะครับ ของทหาร นี่เขาก็จะไปแล้วนะครับบ๊ายบาย ขอบคุณครับที่มาดูคลิปต้นปาล์ม แล้วขอสวัสดีบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ